สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูวิธีการดูเลขกระเป๋าเงิน Wallet ใน Bitkub กันค่ะ โดยเมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ Bitkub แล้ว ให้เราเลือกไปที่ รูปกระเป๋าเงินตรงนี้เลยค่ะ และเลือกไปที่เงินของฉัน ในนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินของเรา ซึ่งถ้าเราเนี่ยมีการซื้อเหรียญอะไร ก็จะขึ้นมูลค่าเหรียญตรงนี้เลยค่ะ โดยการดูเลขกระเป๋าเงิน Wallet นะคะ เราก็ search ได้เลยว่าเราต้องการดูของเหรียญอะไร อย่างเช่นเพื่อนๆต้องการดูของ Cardano ก็ search ADA ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เลือกไปที่ฝากเหรียญ เมื่อขึ้นมาในหน้านี้แล้วนะคะ เราจะเลือกสร้าง address มันก็จะขึ้นเลขกระเป๋าเงิน Wallet ของ Cardano ซึ่งเราสามารถกดให้มันแสดงเป็น QR code แบบนี้ก็ได้ค่ะ โดย ADA address หรือเลขกระเป๋าเงิน Wallet ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปใส่ในโปรแกรม Hive OS ใช้สำหรับในการรับเหรียญคริปโตจากการขุดได้เลย หรือเราจะใช้ในการโอนเหรียญเข้ามายังกระเป๋าเงิน Wallet ของเราก็ได้ค่ะ มันก็เลยเปรียบเสมือนเลขบัญชีธนาคารของแต่ละคนนั่นเอง เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูเลขกระเป๋าเงิน Wallet ของตัวเองได้เลย สำหรับเหรียญอื่นๆเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ กดกลับไปที่ My Wallet และเพื่อนๆก็สามารถเลือกดูเลขกระเป๋าเงินของเหรียญใดก็ได้เลยค่ะ ทำแบบเดิมได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการดูเลขกระเป๋าเงิน Wallet ในแอป Bitkub กันค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าแอปแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกไปที่ไอคอน Wallet ตรงนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะแสดงเหรียญคริปโตแต่ละเหรียญ และก็มูลค่าของมัน แล้วเราจะเข้าไปดูเลขกระเป๋าเงิน Wallet ของเหรียญคริปโตอันไหน ทุกคนก็สามารถ search ได้ตรงนี้เลยค่ะ อย่างเช่น สมมุติว่าจะเข้าไปดูของ Ethereum ก็ search ได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วให้กดไปที่ปุ่มสีเขียวฝากค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะกดไปที่สร้าง address และนี่ก็คือเลขกระเป๋าเงิน Wallet หรือที่อยู่สำหรับฝากเหรียญ Ethereum นะคะ โดยจะมีทั้งในรูปแบบของ QR Code แล้วก็เป็นรหัสโค้ดแบบนี้ค่ะ ซึ่งเลขกระเป๋าเงิน Wallet นี้ก็จะเปรียบเสมือนเลขบัญชีธนาคารของแต่ละคน เราจะสามารถนำเลขกระเป๋าเงิน Wallet นี้ไปใส่ในโปรแกรม Hive OS สำหรับรับเหรียญ Bitcoin ที่ได้จากการขุดได้เลย หรือว่าเลข Wallet นี้ก็ใช้สำหรับการโอนเหรียญเข้ามาที่กระเป๋าเงินเราเช่นกัน อย่างที่บอกว่ามันเปรียบเสมือนเลขบัญชีธนาคารของเหรียญคริปโตนั้นๆนั่นเอง เพียงเท่านี้ทุกคนก็รู้จักวิธีการดูเลขกระเป๋าเงิน Wallet จากแอป Bitkub แล้วนะคะ กับเหรียญอื่นๆก็ทำเหมือนกันได้เลย กดเข้าไปที่ฝาก และกดสร้าง address เท่านี้ก็จะขึ้นเลขกระเป๋าเงิน Wallet ของเหรียญคริปโตนั้นๆเลยค่ะ